สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน โอ้ย เช้านี้กะตื่นนอน ตอน 6 โมงเช้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ม่วนหลายกับสาวอุ้ย บัดนี้กำลังเตรียมดังไฟอยู่ มันหนาวพี่น้อง โอ้ย หนาว หนาวคัก <laughs> พ่อวัดปลุกหมู่มื้อเนี่ย โอ้ย มาเบิ่งแดดทางนี้ บรรยากาศแอมแซม แอมแซม 6 โมงเช้า เอา สิเฮ็ดหยังโค้ช เจ้าสิเฮ็ดหยัง
โอ้ย สิจิบกาแฟ
โอ้ สิมาดริปกาแฟใส่บรรยากาศ เพิ่นสิมาดริปกาแฟใส่บรรยากาศ ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
บรรยากาศเพ้อเวอร์
นะ ตะเว็นกำลังสิขึ้น เพิ่นสิมาดริปกาแฟ อันนี้เครื่องดริปกาแฟ <laughs> พี่น้องจ๋า ความสุขแหมพี่น้อง ความสุขอยู่กับท้องไร่ทุ่งนา โอ้ย บรรยากาศดีดี อยากให้พี่น้องมาเห็นเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา อันนี้ก็มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากำลังพระอาทิตย์กำลังสิขึ้น กำลังสิพอคุ้มภูนี่แหละ
พอคุ้มภู
พอคุ้มภูนี่แหละ นะ เก้าอี้มาแล้ว โต๊ะก็มาแล้ว ยังบัดนี้ ยัง เอา เพราะว่า โอ้ย มื้อนี้เฮามีข้าวจี่ เฮามีข้าวจี่ เช้านี้มีข้าวจี่ ดีค่ะ สวัสดี Good morning ค่ะมาดาม
สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning.
นอนหลับดีบ่
นอนหลับดีค่ะ ได้ยินแต่หนึ่งหนึ่งไล่เสียงหมา เสียงพวกดี
เอ้ย เมื่อคืนนี้พี่แหลม
เมื่อคืนนี้ผมวางยาน้องเบียร์
เตี้ย
ผมเข้าเต้นมาดันบืบวาบบืบวาบบืบวาบ
เออ หยอกกันไปละเถอะละพี่น้อง หยอกกันไป ป้ากองไฟเขาก็เป็นตาอุ่นแท้ บั้งข้าวหลามยังก็สามบั้งเมื่อคืนนี่ น้องอุ้ยกินผู้เดียวเบิดสองบั้ง
ป๊าด
อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย แคมปิ้งรอบกองไฟ ปานไปเข้าค่ายลูกเสือ โอ้ย มาดามตื่นเช้าขึ้นมายังสวยคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
เราสวย 24 ชั่วโมง
สวยทุก 24 ชั่วโมง เมื่อคืนนี่นอนเต็นท์หนาวบ่มาดาม
บ่หนาวค่ะ พอดีมื้อนี้ได้แต่ถอดเสื้อนอนเอาเมื่อคืนน่ะ
แม่นบ่
ถอดเสื้อข้างนอกเลยจ้ะ ข้างในใส่อยู่
เฮาย่านหนาวเนาะ เฮาเลยเตรียมมาบักคักเนาะ
แล้วพอดี พอดีนอนอากาศพอดีนอน
เพราะว่าเก็บอันความสะอาดอยู่ ป๊าด สิโลข้าวจี่ อันข้าวจี่ลาวเฮาพุ้นน่ะ โอ้ย คักคักคัก
ขนมปัง
อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่ง เอ้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพ่อ พ่อได้ไปถ่ายอันนั้นบ่
กะสิกล้องตัวนี้แหละ
เอากล้องตัวนี้มันบ่
แม่น
เดี๋ยวสิพักการเคลื่อนไหว เดี๋ยวให้พ่อวัดไปถ่ายคลิปเรียว คลิปอันลง คลิปสั้นๆนะพี่น้อง พี่น้องไปติดตามทางคลิปสั้นอีกเด้อ บรรยากาศก็อบอุ่น อบอุ่น เช้านี้ก็อบอุ่นแฮงพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องได้เห็นซั่นดอก ก็เลยถ่ายคลิปมาสู่เบิ่งจ้ะ แล้วก็คิดฮอดคิดถึง ขอบคุณผู้อยู่ทางใกล้ ผู้อยู่ทางไกลนำเด้อ ที่คิดฮอดสู่ผู้สู่คน ผู้ลางคนเพิ่นว่า คิดฮอดไอ้อ้วนควายดอนเด้ เดี๋ยวเอาไว้มื้อหลังสิไปถ่ายคลิปสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นออเดิร์ฟเริ่มต้น สิส่งท้ายปีเก่าจ้ะ <laughs> บรรยากาศก็เป็นจั่งซี้ล่ะ บ้านเฮา บ้านเฮาก็ส่ำนี่ล่ะ แต่ว่าก็มีความสุข มีความสุข เพราะว่าอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กับบ้านเฮา มูลมังพ่อแม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องรักษาไว้ ปาดทิโธ เครื่องดริปกาแฟแหม เนี่ยกำลังต้มน้ำพี่น้องเอ้ย กำลังต้มน้ำ เดี๋ยวเฮาก็สิชงกาแฟ แล้วก็ดริปกาแฟ สู่อากาศยามมื้อเช้า รับแสงแดดอ่อนๆ ตะเว็นกำลังขึ้นมา เดี๋ยวพี่แรมก็สิปิดกล้องไว้จักคราว แล้วให้พ่อวัดเอากล้องตัวนี้ถ่ายแสงยามมื้อเช้า แสงวันใหม่ซั่นตั๊วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นบ้านสวนจ้ะ บ้านสวนของคุณหมอที่เฮ็ดไว้ให้ลูกๆ จ้า เฮ็ดไว้ให้ลูกๆ คุณหมอก็เป็นเพื่อนร่วมรับราชการนำพี่แรม แต่ว่าเป็นรุ่นพี่ เพิ่นเกษียณแล้วจ้ะ พี่แรมก็ยังทำงานอยู่ ยังบ่เกษียณเนาะจ้ะ แล้วเราก็เลยเฮ็ดบ้านไว้ให้ลูกๆ นี่แหละ พี่แรมก็เลยมาเป็นหมู่กับลูกเราอีก <laughs> แต่ว่าลูกเราก็เป็นรุ่นน้องจ้ะ รุ่นน้องหลายปีเติบอยู่ รุ่นน้องรุ่นหลานพุ้นแหละ <laughs> จ้ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย จ้ะ เอาจักหน่อยสิให้พ่อวัดไปถ่ายคลิป จ้า เดี๋ยวพี่แรมก็สิย่างบั้งข้าวหลามไว้ถ่าพ่อวัด เอาจ้า พ่อวัด จ้า พี่น้อง หว่างหั้นเฮาก็ถ่ายคลิปสั้นไปเรียบร้อยแล้ว พี่น้องก็จั่งค่อยไปเบิ่งในคลิปสั้นเด้อว่าความงามสิงามจั่งใดเด้อพี่น้อง เอา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดริปกาแฟเด้อจ้าเนี่ย ป๊าด ยามมื้อเช้ารถแก่อ้อยมาแต่เช้าแท้ พู้น <laughs> รถอีแตนแก่อ้อยจ้ะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นเครื่องดริปกาแฟ บรรยากาศยามมื้อเช้าของหมู่เฮานะจ้ะ หอมหอมพี่น้อง หอมเม็ดกาแฟคั่วบดจ้ะ หอมคัก เอ้ย พ่อวัดแหม <laughs> เอานั่งดูจ้ะ นั่งดูจ้ะ
อยากแล้ว
อยากไป
อยากแล้ว
หอมเนาะจ้ะเนาะ
ได้บ่เนี่ย
หอมคัก
กินเลยได้บ่เนี่ย
เอาแม่จ้ะ
บ่ต้องบอกโคตร
เดี๋ยว
กินนี่จังใดนี่
มันอันต้องเอานี่ออกก่อน แม่นจ้ะ เราเอาไปตั้งไว้
ตั้งไว้นี่
ตั้งไว้นี่ก่อน
วางไว้นี่ก่อน
จ้ะ
แล้วเขาก็ ตั้งไว้นี่ลักบีบเอาเลย
แล้วเขาก็ลักเท
ลักเทของเพิ่น พี่น้อง
นี่ นี่ เทใส่ เอาแก้วใดล่ะ คุณแดงกินเมื่อกี้นะ
จัก
มันจะเป็นแก้วนี่
แม่นบ่
นี่ นี่ พระวัดเอาแก้วนี่
จ้ะ
นี่
มาเด้อพี่น้องกินกาแฟยามเช้า
บ่มันเข้มไปยังบ่ล่ะ
เอาปานนี่แหละครับ สุดยอด เอาเบาๆก่อนเนาะ เบาๆก่อน จิบก่อนพี่น้อง
จ้ะ
บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นๆ ความสุขของเฮาเนาะ กินกาแฟจักหน่อยนี่
ดริปกาแฟแต่เช้า
อ๋อ เบิ่งเนาะกาแฟพี่น้อง โอ้ย อุ้ย คือหอมแท้อุ้ย
มาเด้อ อุ้ย
รออุ้ยก่อนนะ
อุ้ย หวานฟืนเนี่ย
พอวัด เอายกดูจ้ะ
เจอไว้ไปหนึ่งดอก
หอมบ่พ่อ
มันละมุนมากเลย
เหรอ
โอ้โห
เข้มบ่ ละมุนมาก เข้มมาลงอีกนะ
แสงแดดกำลังออกจ้ะ พระอาทิตย์กำลังออก โอ้
พี่น้อง
มันหวดตัวนี้
หนังสดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอา
หนังสดเด้อ
คุณแดง คุณแดงมานั่งก็ได้ นั่งหม่องที่ว่านะ
บ่นั่งโลด นั่งจิบกับแดงบ่กินแล้วอัน
เอาใส่หลายบ่เอ่ย
หลาย
สิต้มหยัง ต้ม เขาสิชงชาติ
นั่นล่ะ พอแล้ว
ปิดเลยดิ
นี่ล่ะพี่น้อง ความสุข
ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ที่
คนเฮาบ่ต้องการหยังหลายดอก
แม่น บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะ
เกี่ยว เกี่ยวติ
แต่ว่า
เกี่ยวบ่ได้
ความสุขนี่สุดยอดพี่น้อง
แก้วใหญ่ๆมาเด้ เป็นคนมักแก้วน้อยทานนะ
เนี่ย
ป้าด แก้วชาเพิ่นตินั่น
ไปใหญ่นี้ก็พ้องกันเฮาฮ้อน
เอาพี่แดงเอิ้นพี่น้องเฮาอั่นมาเก็บกาแฟนะ
มาเด้อพี่น้องปองปายมาจิบกาแฟกับจิบไวน์ยามมื้อเช้า เอาไวน์เพิ่นว่า จิบชา โอ้ยเนาะ
สมองเบลอ
สมองเบลอ ท่านเฮ็ดงานนะคะ เขาก็จิบชายามมื้อเช้านะคะ อันนี้เป็นชากรดไหลย้อน ชาน้ำยานางแดง
เป็นสมุนไพรพร้อม
เป็นสมุนไพรแบบชาวบ้าน
ชาอะไรนะ
ใบยะนางแดงค่ะ
ใบยะนางแดง
เป็นชาของแบรนด์อู่ชาเนี่ย
เออ
อู่ชา ทำจากใบยะนางแดงค่ะ จะดื่มตอนเช้าท้องว่างๆ แล้วก็ก่อนนอน แต่ก่อนนอนไม่ได้ดื่ม
โอ้ย พุ่นน่ะ อันจอห์นคาร์เตอร์ เป็นตากล้องส่วนตัว
เป็นเบื้องหลังเลย
เป็นเบื้องหลัง
เออ
เออ นะ สร้างบรรยากาศ
เอฟเฟกต์
มีหลายเพลง
สร้างบรรยากาศ
พูดอะ พูดอะ
โอ้ย บ่เข้ากล้องเนาะ
เดี๋ยวช่วงบักปิ่นจั่งมาถ่าย ช่วงบักปิ่นน่ะ
พี่น้อง ยามมื้อเช้านี่ก็ส่งความสุขมาสู่พี่สู่น้องสู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ
เบิ่งแล้วสบายใจ
เบิ่งแล้วสบายใจบ่จ้า อยากอยู่คือพวกเฮาบ่ <laughs> จ้า เอา มื้อเช้านี่พี่แลมมี่ก็ต้องขออนุญาตเนาะจ้าเนาะ จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ ความสุขสบายแก่พี่แก่น้อง สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อจ้า เอา ฝั่งทางนี้ก็กำลังปิ้งย่างกันอยู่ อุ่นบั้งข้าวหลามอยู่จ้า แล้วก็สิมาผ่าบั้งข้าวหลาม แล้วก็ย่างลูกชิ้น ย่างไส้กรอก มื้อเช้านี่ เมื่อคืนนี่ย่างหมูไปแล้ว เอา เช้านี้ก็ความสุขจงมีแก่พี่แก่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้า